สวัสดีค่ะน้องๆวันนี้พี่จะมารีวิวเครื่องเป่าฟองนะคะ ซื้อจากงานตรุษจีนเมื่อคืนนี้เลยนะคะ ที่เก้าเลี้ยวค่ะ เรามาดูกันเลย นี่นะคะเป็นลายมิกกี้เมาส์ก็จะเป็นประมาณนี้นะตรงนี้เขาไม่ได้ให้กด กดตุ่มอะไรนะคะ แค่ทำเป็นเหมือนกดตุ่มเฉยๆนะคะ เรามาลอง ยิงกันเลยมา นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะน้องๆคอยดูนะคะน้องๆตรงนี้เวลาเรายิงฟองมันก็จะมีไฟสีม่วงตรงนี้นะคะ นี่และทำให้ฟองเรามีสีม่วง แบบนี้ ที่เห็นม่วงๆนะคะ นี่ นะคะ พี่จะลองมาเป่าแบบหมุนตรงนี้เลยนะ หาไป เดี๋ยวพี่จะมาสอนวิธี
หาซื้อได้ที่ไหนคะน้องทับทิมพี่ทับทิม
หาซื้อได้ที่ งานตรุษจีนเก้าเลี้ยวได้เลยค่ะ นี่นะคะ
ราคาเท่าไหร่
นะคะเท่าไหร่ไม่รู้
สองร้อยเท่าไหร่นะ
สองร้อยนะคะ
เออ
นี่เดี๋ยวพี่จะมาสอนวิธีทำลูกโป่งใหญ่นะคะ มาดูกันเลย ให้เป่าเราให้เราเป่าน้อยๆก่อน
อืมอ๋อ
เราต้องเป่าค่อยๆ
โอเค
เนี่ย นี่แต่พี่จะเป่าโชว์แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เต็มบ้านเลยนะคะ ก็จะมีไฟสีม่วงออกมาเพียบเลยนะ
โอเคค่ะมาแล้วจบคลิปก่อนพอแค่นี้ก่อนค่ะคลิปยาวแล้ว
ขอจบก่อนนะคะ เพราะว่าคลิปยาวแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก่อนที่จะจบเรามา
กด
เดี๋ยวพี่จะสอนวิธีทำฟองใหญ่ก่อนเลยค่ะ มาดูกัน
กดติดตามด้วยค่ะ อุ้ยสวยจัง
นี่นะคะ ก็จะใหญ่แบบนี้เลยนะ
ค่ะ
นี่ค่ะ จบแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยค่ะ นี่ค่ะ